สำหรับฤดูร้อนที่จะมาถึงนี้นะครับผมใครอยากรู้เคล็ดลับการป้องกันต้นไม้เรานะครับผมคายน้ำเร็วนะครับผมเราลดปัญหานี้แก้ปัญหานี้ได้ง่ายๆนะครับผมมีคำตอบให้ในคลิปนี้นะครับสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆจำกระถางที่ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับที่ว่านู่นคลิปก่อนๆนะครับที่ว่าใกล้จะตายนะครับดูตอนนี้นะครับสภาพแตกก้านระเยงระยางระโยงระเยงเลยนะครับผมทั้งออกดอกทั้งนู่นนี่นั่นมาเลยนะครับนี่เห็นไหมออกดอกกันแล้วนะครับผมมีการบำรุงที่ดีและการบำรุงของผมก็มีบำรุงไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะครับไปหาดูได้นะครับแต่สำหรับวันนี้เป็นการป้องกันไม่ให้แพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายคายน้ำเร็วช่วงฤดูร้อนนะครับผมเราลองน้ำใส่กระมังก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมก็จะใช้น้ำ1กระมังนะครับผมแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่มีเป็นสวนเป็นแปลงนะครับใส่น้ำเป็นแท้งไปเลยนะครับผมแล้วก็ผมมีส่วนผสมแล้วก็มี วัตถุดิบที่จะช่วยชะลอเลยนะครับเป็นอย่างดีส่วนอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำนะครับว่าทำยังไงนะครับให้ออกเป็นพุ่มอย่างนี้แล้วก็ ประดิษฐ์ประดอยยังไงนะครับให้เป็นพุ่มอย่างนี้แล้วก็เรารอติดตามได้นะครับตอน success ตอนเสร็จแล้วนะครับผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับผมรับรองว่าสวยมากๆนะครับผมรอติดตามกันได้เลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาติดตามการบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้ไม่ให้คายน้ำหรือชะลอการคายน้ำนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับผมก็ช่วยได้มากเลยนะครับผมจากการทดลองของผมมานะครับผมก็นี่เลยนี่ครับพระเอกของผมวันนี้เลยใช้สปอนเซอร์1ขวดนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์1ขวดนะครับมีทั้งเกลือแร่และวิตามินนะครับที่จะช่วยในการชะลอต่างๆให้กับต้นไม้นะครับผมพวกแพรเซี่ยงไฮ้เป็นอย่างดีนะครับเราเทลงไปในกระมังเลยนะครับผม1ขวดอย่างนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็คนนะครับให้เข้ากันนะครับวิธีใช้นะครับผมก็จะตักไปรดนะครับผมตักไปรดตามกระถางหรือตามแปลงของแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายของเรานั่นเองนะครับผมการทำก็ไม่ยากนะครับผมแนะนำนะครับช่วงฤดูร้อนนะครับให้ทำเป็นสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับเป็นการดีนะครับในการรดแบบนี้เลยนะครับผมรับรองเลยว่าแพรเซี่ยงไฮ้เราจะเขียวชอุ่มเขียวขจีตลอดทั้งฤดูร้อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีดอกไม้สวยๆดอกแพรเซี่ยงไฮ้ดอกคุณนายตื่นสายให้เราได้เสมอเลยทั้งฤดูร้อนแล้วก็ตลอดทั้งปีได้อีกนะครับเพราะว่าการบำรุง สังเกตได้เลยนะครับอย่างกระถางนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับได้ติดตามมานะครับดอกก็เคยบานดอกใหญ่ดอกโดกไปแล้วนะครับตอนนี้หายไปหมดแล้วแล้วก็ผมก็เริ่มบำรุงใหม่นะครับเทคนิคการบำรุงก็ไม่ยากนะครับผมมีคำตอบให้ในท้ายๆคลิปนะครับผมก็ลองไปทำตามได้นะครับก็ผมขอตัวไปรดน้ำก่อนนะครับผมนี่เห็นไหมรดน้ำบำรุงรด ยาบำรุงให้กับแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ แต่ลดไปลดมานะครับ ผมสังเกตเห็นดอกสีแดงๆนี้เห็นไหมครับ ดอกสีแดงใหญ่มากนะครับ แต่ว่าผมมีความคิดดีๆนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำไปขยายพันธุ์นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ 1 กระถาง 1 ดอก 1 สีไปเลยนะครับ จะไม่ให้มันปนกันนะครับ ผมก็เด็ดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ผมทุกคน ผมก็จะเอาไปใส่กระถางของผมนั่นเองนะครับ กระถางก็เป็นดินร่วนผสมดินทรายนะครับ แล้วก็พรวนอย่างนี้นะครับ พอให้ละเอียดละเอียดนะครับผม แล้วเราก็นำแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราเด็ดมาเนี่ยครับผมมาปักชำได้เลยนะครับ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับ แต่ว่าเทคนิคการที่จะทำให้เขางอกรากเร็วนะครับ ผมมีเทคนิคแนะนำนะครับ ก็คือเราจะต้องเด็ดดอกแพรเซี่ยงไฮ้ที่ติดมานะครับ ทิ้งเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เด็ดนะครับ สารอาหารที่ดอกนะครับ จะไม่ทำให้แพรเซี่ยงไฮ้เจริญเติบโตหรือดอกนะครับ จะเป็นการดูดสารอาหารมากเกินไปนะครับ แล้วก็เขาจะไม่แตกก้านแตกดอกแตกสาขามาให้เรานะครับ ผมนี่นะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ลองนำสูตรนี้บำรุงแพรเซี่ยงไฮ้โดยการใช้สปอนเซอร์นะครับในการผสมน้ำแล้วก็เอาไปรดนะครับ ผมป้องกันการชะลอของการคายน้ำของแพรเซี่ยงไฮ้นะครับผมแล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับผมมีวิธีที่จะทำให้แพรเซี่ยงไฮ้แตกก้านเร็วก็คือเราเด็ดปลายดอกที่มันเหี่ยวมันออกดอกไปหมดแล้วนะครับ ออกแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเขาจะได้แตกยอดใหม่แตกก้านใหม่ออกมา แล้วก็พร้อมที่จะมีดอกเต็มกระถางให้เราอีกรอบนึงนะครับ ผมลองทำแบบนี้ดูนะครับ ผมสำหรับวิธีแก้ที่แพรเซี่ยงไฮ้ของเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่ออกดอกเลยนะครับ ลองทำตามผมเด็ดออกทิ้งให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเองนะครับ ภายในไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็ยังไงนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมบ๊ายบาย